สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับพินคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นอากาศสิเย็นเนาะจ้ะเนาะ ใส่เสื้อกันหนาวกันลมกันฝนแหน่จักหน่อย เป็นฝนสิตกจ้ะ เอาจ้า มื้อนี้พินจะพามาเบิ่งการตัดแต่งต้นพริกนะจ๊ะเนาะ ให้พริกได้เป็นพุ่มเป็นหยังดีๆ จะออกยอดหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ปกติพริกที่เฮาปลูกจะเป็นแบบนี้อะจ้ะ ต้นเขาจะมีแค่ยอดเดียวออกมาก่อนเนาะจ้ะเนาะ ใช้เวลาโดนโดนจ้ะ กว่าเขาสิแตกออก เฮาก็มาใช้วิธีกระตุ้นเขานะคะ ให้เขาได้แตกยอดเร็วๆ นะจ๊ะเนาะ เนี่ย กรรไกรเด้อจ้ะเด้อ เตรียมกรรไกร เฮาก็มีกรรไกรแบบนี้นะจ๊ะ เอากรรไกรมา เฮาก็ตัดตรงยอดเขาออกเลยเด้อจ้ะ ตัดทิ้งเลยเนี่ย เฮาจะเอาความสูงขนาดใด เฮาก็เลือกเอาจ้ะ เขาบ่ตายดอกจ้ะ แต่มื้อนี้พินจะเลือกเอาประมาณเนี่ยจ้ะ ประมาณเนี่ย ตัดออกเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ตัดออกเลยเนาะค่ะเนาะ ตัดออกเลย เนี่ย ตัดออก ตัดออกเลยจ้ะ ตัดออก ทีนี้เขาก็จะแตกยอดออกมาจ้ะ เขาบ่ตายดอกจ้ะ เขาจะแตกออกมาเนี่ย แตกเล่งออกมาเนี่ย เขาจะแตกออกหมดเลยนะจ๊ะเนาะ เฮาตัดเขาแล้ว เฮาก็ปล่อยใบตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ ปล่อยไว้ก่อน พอแต่เขาแตกยอดออกมา เฮาจั่งค่อยเอาใบเขาออกเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ตัดออก เดี๋ยวพินจะให้เบิ่งต้นที่เขาแตกออกมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ แตกออกมาแล้วเนี่ย จังนี้เขาก็จะเริ่มแตกแล้วจ้ะเนี่ย เขาจะเริ่มแตกออกมาน้อยๆ เนี่ยให้เห็นนะคะ เนี่ย เริ่มแตกออกมาให้เห็นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นที่แตกออกหลายกว่านี้แล้วจ้ะ คือตัดไว้หลายหลายมื้อแล้ว โดนเติบแล้วจ้ะ ใช้เวลาโดนเติบแล้วเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย อย่างต้นเนี่ยค่ะ เขาจะแตกออกมาแล้วเนี่ย เห็นบ่คะ เนี่ย เขาจะแตกออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เฮาก็มาเด็ดใบตรงนี้เขาออกเลยเด้อจ้ะ เอาออกเลย ลิใส่มือเฮานี่แหละจ้ะ เนี่ย ลิออกนะจ๊ะเนาะ ลิออกเนี่ย ลิออกเลยเนี่ย เอาออกเลยจ้ะ เนี่ย เอาออก ค่อยๆ นะจ๊ะ ค่อยๆ เอาออกนะจ๊ะเนาะ เอาออกให้หมดเลยเนี่ย เนี่ย ง่ายจ้ะ บ่ต้องกลัวค่ะ บ่ต้องกลัวนะคะ เนี่ย เอาออกเลย บ่ต้องกลัวว่าเขาจะหัก ว่าเขาจะตายนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาแบบนี้ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ทดลองเบิ่ง แล้วเขาจะแตกยอดออกมาหลายค่ะ เนี่ย สวยค่ะ บ่ตายค่ะ บ่ตายนะคะนะ ได้วิธีได้เทคนิคมาบอกกันบอกกล่าวนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ ที่รับชมนะคะเนาะ